ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่วัดอินทร์นะครับ แล้วก็วันนี้ผมพาทุกคนมาไหว้ท่านมหาเทพ ท้าวมหาพรหม ซึ่ง น่าจะเป็นปางหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เหยียบโลก ทุกคนครับ คือวันที่อัญเชิญองค์ท่าน แล้วก็วันที่ที่ได้ทำการอธิษฐานจิต ทุกคนเชื่อไหมว่าเจอเรื่องราวแล้วก็ปาฏิหาริย์เยอะมากๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ทรงกรดดินฟ้าอากาศที่แบบเป็นใจเป็นอย่างมาก ฉะนั้นครับ ท้าวมหาพรหมในสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าเป็นสถานที่ที่ให้คนมาขอพร และอีกอย่างหนึ่งนะคนต่างชาติ แล้วก็คนที่เป็นคนที่สายมูจริงๆนะต่างที่จะมาขอพรเขาบอกว่าขอแล้วประสบความสำเร็จจริงๆ ฉะนั้นครับ วัดอินทร์นอกจากจะเป็นวัดที่มีองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีแล้วมีบ่อน้ำมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากจะมีองค์หลวงพ่อโตหรือว่าพระศรีอริยะเมตไตรยะที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ผมแนะนำนะให้ทุกคนมาไหว้ท้าวมหาพรหม นี่ครับ แล้วก็ข้างๆ บริเวณท้าวมหาพรหมก็จะมีเทพต่างๆ ที่ปกปักรักษาทั้งสี่ทิศ ให้ทุกคนได้กราบไหว้แล้วก็ขอพรกัน นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ของวัดอินทร์ บางขุนพรหมที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อยากให้ทุกคนมากราบไหว้